สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องรถรางเที่ยวสุดท้าย ทางช่อง Thai PBS จากบทประพันธ์และบทโทรทัศน์ของสมเกียรติวิทุวานิชผลงานจากค่ายสตาร์ฟินิกประเทศไทย โดยละครเรื่องนี้มีจุดประสงค์เพื่อนำประเด็นความขัดแย้งทางความคิดของคนสองรุ่น คือคนรุ่น Gen Y Millennial กับคนรุ่น Gen B Baby Boomer มาเป็นตัวละครหลักของเรื่อง เพื่อนำเสนอเรื่องราวให้คนทั้งสองรุ่นหยุดคิด และทำความเข้าใจกับทัศนคติของตัวเองเป็นหลัก เป็นเรื่องราวของนาที เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เขากำลังตามหาความฝันที่อยากจะเป็นนักเขียนบทภาพยนตร์ เขาได้ชวนภราดรเพื่อนสนิทวัยเดียวกัน ให้มาร่วมเขียนบทด้วยกัน นาทีได้แรงบันดาลใจในการเขียนบทมาจากบทกลอนที่แขวนเรียงรายอยู่ในร้านอาหารที่ชื่อรถราง บทกลอนเหล่านี้เขียนขึ้นโดยเจ้าของร้านที่มีชื่อว่าอารักษ์ เมื่อนาทีได้รู้จักกับอารักษ์มากขึ้น ก็ทำให้ได้ร่วงรู้เรื่องส่วนตัวเพิ่มขึ้นเช่นกัน พวกเขารับรู้ว่ารักแรกของอารักษ์นั้นเริ่มต้นขึ้นในวันที่รถรางวิ่งเป็นวันสุดท้าย บนรถรางเที่ยวสุดท้ายวันนั้น อารักษ์และเพื่อนสนิทที่ชื่อบริพัตร พวกเขาทั้งสองตกหลุมรักหญิงสาวคนเดียวกันที่ชื่อว่ามุกดา หลังจากวันนั้น เรื่องราวรักสามเศร้าก็ได้เริ่มต้นขึ้น บทหนังที่เป็นรักสามเศร้าเหมือนถูกทับซ้อนด้วยเรื่องจริงของนาที ภราดรและซอแก้ว เพราะซอแก้วหลงรักนาที และภราดรหลงรักซอแก้ว แต่นาทีไม่ได้คิดกับซอแก้วอย่างแฟนสาว แม่ของซอแก้วชื่อบุหงา เป็นแม่ครัวของร้านอาหารรถราง และเป็นเมียคนที่สองของอารักษ์ ที่ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรส หรือพิธีแต่งงานแต่อย่างใด ซอแก้วไม่ชอบอารักษ์ และไม่ยอมเรียกเขาว่าพ่อ เธอหาทางที่จะพาแม่ออกไปจากชีวิตของอารักษ์ตลอดเวลา รวมถึงการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาของร้านอาหารที่ก้าวเข้าสู่ยุคปัจจุบัน ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นทับซ้อนกันระหว่างช่วงรอยต่อของคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ ทุกคนรอบตัวอารักษ์ต้องมีส่วนร่วมในการสร้างร้านนี้ขึ้นมาใหม่ แต่อารักษ์ยังลังเลที่จะให้คนรุ่นลูกๆมีส่วนร่วมในการบูรณะร้านรกร้างแห่งนี้ ทุกคนล้วนต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง อารักษ์ก็ต้องยอมรับความจริง และยังต้องยอมรับด้วยว่า อดีตก็ไม่ได้มีแต่เรื่องงดงาม อย่างที่อารักษ์ต้องการให้นทีและภราดรเขียนไว้ในบทภาพยนตร์ โดย character ของตัวละครคนที่หนึ่ง อาหนิง นิรุต รับบทเป็นอารักษ์ หนุ่มใหญ่ที่มีเสน่ห์วัย เจ็ดสิบ ปี ที่รักการทำอาหาร เป็นคนยึดติดอยู่กับอดีต และไม่กล้าที่จะปล่อยวางจากคนอื่น มั่นใจในความคิดของตัวเอง และต้องการอนุรักษ์สิ่งดีงามในอดีตให้คงอยู่ คนที่สอง หมูสมภพ รับบทเป็นบริพัตร หนุ่มใหญ่ใจดีวัย เจ็ดสิบ ที่สุขุมนุ่มลึก พูดน้อย คิดก่อนพูดเสมอ เข้ากับผู้คนได้ทุกวัย เพราะเปิดกว้างทางความคิด ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา คนที่สาม ต๊งเหน่ง รัดเกล้า รับบทเป็นบุหงา ภรรยาคนปัจจุบันของอารักษ์ เรียบร้อย เชื่อฟังง่าย ให้ความสำคัญกับการตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณ ไม่กล้าที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ๆ แต่ในใจก็รู้สึกต่อต้านกฎบางอย่างในครอบครัว คนที่สี่ ปอนด์ พลวิชญ์ รับบทเป็นภราดร หนุ่มห้าว พูดจาตรงไปตรงมา เป็นคนมีเหตุผลและกล้าแสดงออก ไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใคร แต่ลึกๆแล้วอ่อนไหว มีความซับซ้อนทางอารมณ์ มีทัศนคติเย้ยหยันชีวิต เพราะเรื่องราวที่เจ็บปวดในครอบครัว คนที่ห้า ก้าวหน้ากิติภัทร รับบทเป็นนที เด็กหนุ่มที่รักการอ่าน สนใจสิ่งรอบตัว ยิ้มง่าย เข้ากับทุกคนได้ง่าย เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรง ที่หลงรักวัฒนธรรมแบบเก่าๆ มุ่งมั่นทำตามความฝันในการเขียนบทภาพยนตร์ของตัวเองให้สำเร็จ และคนที่หก ตังตัง นัฐรุจี รับบทเป็นซอแก้ว ลูกสาวของบุหงา เป็นคนจริงใจ เด็ดเดี่ยว ฝันอยากเป็นนักร้อง กล้าที่จะลงมือทำตามความฝัน และต่อสู้กับปัญหาอย่างซึ่งหน้า แต่ในบางครั้งก็ดูเป็นเด็กที่ก้าวร้าวในสายตาของผู้ใหญ่ ติดตามชมกันได้ในละครเรื่อง รถรางเที่ยวสุดท้าย ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องไทย พี บี เอส ออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย